ตามที่สำนักงานแรงงานจังหวัดปัตตานีได้มอบหมายให้บัณฑิตแรงงานอำเภอโคกโพธิ์สำรวจความเดือดร้อนและความต้องการของประชาชนในพื้นที่เพื่อนำเสนอโครงการจ้างงานเร่งด่วนและพัฒนาฝีมือเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนด้านอาชีพประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากการสำรวจดังกล่าวบัณฑิตแรงงานได้เล็งเห็นความสำคัญโครงการขุดลอกคูไส้ไก่ในพื้นที่หมู่ที่หนึ่งและหมู่ที่ห้าตำบลท่าเรือซึ่งบริเวณโดยรอบเป็นพื้นที่การทำนาข้าวและการเกษตรอื่นๆแต่ยังประสบปัญหาขาดแคลนน้ำเนื่องจากน้ำไม่สามารถไหลผ่านคูไส้ไก่แห่งนี้ได้เพราะมีหญ้าและวัชพืชอื่นๆปกคลุม มีขนาดเนื้อที่ดังนี้หมู่ที่หนึ่งกว้าง หนึ่งจุดศูนย์ เมตรลึก ศูนย์จุดหกศูนย์ เมตรยาว หนึ่งพันหนึ่งร้อย เมตร หมู่ที่ห้ากว้าง ศูนย์จุดห้าศูนย์ เมตรลึก ศูนย์จุดห้าศูนย์ เมตรและยาว หนึ่งพัน เมตรตำบลท่าเรือนับว่าเป็นหนึ่งตำบลที่มีเนื้อที่การทำนามากเป็นอันดับต้นๆของอำเภอซึ่งหากได้รับการสนับสนุนงบประมาณในการดำเนินโครงการแล้วจะทำให้เกษตรกรในพื้นที่สามารถใช้น้ำเพื่อทำการเกษตรและจะเป็นการจ้างงานสำหรับกลุ่มเป้าหมายในพื้นที่ได้
สลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับผมนายการิยามะมิงผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ห้า ตำบลท่าเรืออำเภอโคกโพธิ์จังหวัดปัตตานีขออนุญาตนำเสนอขุดลอก คูไส้ไก่เพื่อพิจารณาโครงการจ้างงานเร่งด่วนของตำบลท่าเรืออำเภอโคกโพธิ์จังหวัดปัตตานี ในพื้นที่ของหมู่ที่ห้าครับก็ใช้ร่วมกับหมู่ที่หนึ่งซึ่งจะมีประชากรที่ใช้อยู่ร่วมกันก็ประมาณสี่ร้อยหลังคาเรือนซึ่งปัจจุบันเนี่ยของหมู่ที่หนึ่งกับหมู่ที่ห้าท่าเรือเนี่ยก็จะประกอบอาชีพในด้านการเกษตรก็ทำนาเสียส่วนใหญ่ซึ่งปัญหาในด้านการทำนาก็จะมี ในเรื่องของน้ำซึ่งไม่ไม่เพียงพอต่อการใช้ ส่วนในส่วนของคูไส้ไก่ก็มีอยู่แล้วแต่ว่าสร้างมาตั้งนานแล้วซึ่งเกิดการชำรุดชำรุดสูญเสียซึ่งถ้ามีโครงการนี้ขึ้นมาก็จะเป็นผลดีต่อชาวบ้านหมู่ที่หนึ่งและหมู่ที่ห้าครับ